สวัสดีค่ะ มุงชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะ ธนาคารธอส.ค่ะ เปิดจำหน่ายสลากออมทรัพย์ต่อเงินต่อทอง ลุ้นรางวัลสูงสุดอยู่ที่ 1 ล้านบาทนะคะ รวมทั้งหมด 36 งวดค่ะ วันที่ 12 มกราคม 2565 นะคะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธนาคารธอส.ค่ะ เอาใจคนรักการออม แล้วก็ฉลองต้อนรับปีเสือ 2565 จัดทำสลากออมทรัพย์ธอส.ค่ะ ชุดต่อเงินต่อทอง โดยมีเงื่อนไขก็คือหน่วยละ 10,000 บาทจำนวน 20,000 ล้านบาทนะคะ แล้วก็อายุฉลากเนี่ยอยู่ทั้งหมด 3 ปี ผลตอบแทนหน้าสลากเนี่ยอยู่ที่ 0.50% ต่อปี ลุ้นรับรางวัลเป็นสลากออมทรัพย์นะคะ ชุดต่อเงินต่อทองเพื่อนำไปลุ้นรางวัลได้อีกต่อค่ะ โอกาสในการถูกรางวัลใหญ่เนี่ยสูงถึง 0.0045% เลยนะคะ ได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับดอกเบี้ย แล้วก็อัตราเงินรางวัลนะคะ เมื่อฝากครบกำหนดแล้วเนี่ยจะได้รับเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยรวมหน่วยละ 10,150 บาท อีกทั้งยังมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลเป็นสลากออมทรัพย์นะคะ ชุดต่อเงินต่อทองเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการถูกรางวัลมากขึ้นทุกเดือนค่ะ รวมทั้งหมด 36 ครั้ง โดยการแบ่งเป็นรางวัลนะคะ ดังนี้ค่ะ ก็เลย 1 ค่ะ เช็ครางวัลสลากต่อเงินต่อทองนะคะ รางวัลที่ 1 เนี่ย ได้รับสลากจำนวน 100 หน่วยมูลค่า 1 ล้านบาทจำนวน 1 รางวัลต่อหมวดค่ะ รางวัลที่ 2 นะคะ ได้รับสลากจำนวน 10 หน่วยนะคะ แล้วก็มูลค่า 100,000 บาท 4 รางวัลต่อหมวดค่ะ รางวัลที่ 3 ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ได้รับสลากจำนวน 2 หน่วยนะคะ มูลค่าอยู่ที่ 20,000 บาทจำนวน 20 รางวัลต่อหมวดค่ะ รางวัลที่ 4 ค่ะ ได้รับสลากจำนวน 1 หน่วยนะคะ มูลค่า 10,000 บาทจำนวนทั้งหมด 20 รางวัลต่อหมวดค่ะ รางวัล เลขต่อเงินต่อทองนะคะ เลขวิ่งหลักหน่วย 1 ตัวเนี่ย รางวัลอยู่ที่ 30 บาท สลากออมทรัพย์ธอส.ค่ะ ชุดต่อเงินต่อทองนะคะ ยังเป็นสลากที่มีผลตอบแทนสูง โดยซื้อฉลากเนี่ยเพียง 10 หน่วยหรือว่า 100,000 บาทนะคะ ได้รับผลตอบแทนขั้นต่ำเนี่ยคิดเป็นอยู่ที่ 0.86% ต่อปีค่ะไทม์ไลน์ในการออกรางวัลสลากนะคะ ต่อเงินต่อทองเนี่ย เริ่มจำหน่ายเลยตั้งแต่วันที่ 12 มกราคม 2565 จนกว่าจะเต็มรอบวงเงินนั่นเองค่ะ แล้วก็ เริ่มออกรางวัลครั้งแรกวันที่ 17 มกราคม 2565 พิเศษค่ะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสลาก 100 หน่วยนะคะ ขึ้นไปต่อรายการเนี่ย ตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 16 มกราคม 2565 จะได้รับนาฬิกาแขวนผนังของไซโก้นะคะ 1 เรือนในราคา1 เรือนแต่ไม่แน่ใจในราคานะคะ ก็คือ 1 คนต่อ 1 เรือนนั่นแหละค่ะ ฟรีทันทีรับฟรีนะคะ และได้รับผลิตภัณฑ์สินเชื่อที่อยู่อาศัยค่ะ อัตราดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยสำหรับลูกค้าสลากออมทรัพย์ธอส.นะคะ ชุดต่อเงินต่อทองเนี่ยที่ฝากครบกำหนดอายุสลาก 3 ปีนะคะ นี่ค่ะเป็นรางวัลพิเศษนะคะ ทีนี้ค่ะช่องทางในการสั่งซื้อสลากต่อเงินต่อทองนะคะก็คือแอปพลิเคชัน GHBO ค่ะ หรือว่า ใครที่ไม่มีแอปพลิเคชันนะคะ ก็สามารถไปที่สาขาของธนาคาร ผู้ที่สนใจค่ะ สามารถซื้อสลากออมทรัพย์ธอส.นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ หรือว่าลูกค้าสัมพันธ์ call center นะคะ โทรที่เบอร์ 026459000 ค่ะ หรือว่าทาง Facebook Fanpage ของธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ แล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่แอปพลิเคชัน GHBO รวมถึง www.ghbank.co.th นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม